ก็ว่าไปอย่าง
ม
คือเป๊กผลิตโชคตอนนี้เนี่ยมีกระแสหนักมากนะฮะตั้งแต่ไปออกรายการ The Masked Singer
ค่ะ
หลายคนบอกว่านี่คือการกลับมาแจ้งเกิดของผู้ชายคนนี้ ซึ่งมันผ่านจุดที่พีคที่สุดในชีวิตมาแล้วเมื่อตอนไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเช่นไรจำได้ป่ะ
อ๋อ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 
แล้วจากนั้นเป๊กก็ดังมาตลอดดังมาตลอด
อ๋อ
แล้วก็เงียบหายไปจนในที่สุดวันหนึ่งก็ไปเป็นแขกให้กับรายการ The Masked Singer
ค่ะ
พอถอดหน้ากากออกมาเป็นเป๊กโอ้แม่เจ้าคนบอกเฮ้ยเป๊กหน้าใหม่ดูกลายเป็นแบบคนที่หล่อเป็นคุณหลวงไปเลย
อ๋อหล่อเป็นคนหลวงมาจากจุดนี้
หล่อเป็นคุณหลวงไปเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป๊กเนี่ยเขาเป็นคนที่มีแฟนคลับหนาแน่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
อ๋อ
คือไม่ใช่ไม่มีแฟนคลับเขามีแฟนคลับที่รักเขามามากมากแต่คนน่ะไปโฟกัสเรื่องของการที่หน้าเขาเปลี่ยนตลอดเวลาซึ่งมันแบบเฮ้ยเราว่ามันก็ผ่านไปได้แล้วเรื่องเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยเขาก็มีซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่าโทษที โทษที่เอาแต่ใจนะฮะ
เอาโทษที่เอาแต่ใจเออ
ก็ทำMV อะไรกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
จากกระแสรายการนั้นปุ๊บแฟนคลับก็เพิ่มมากขึ้น
อ๋อ
จนในที่สุดก็มีการรวมตัวกันของแฟนคลับไปซื้อพื้นที่บนจอ LED บนห้าง
คุณพระ
หน้าห้างอ่ะเอางี้
นี่ซื้อสื่อให้กันเลยเหรอ
เขารักของเขาเธอนี่ขึ้นอย่างนี้
โอ้ โอ
ตอนแรก้ทุกคนมองเห็นทุกคนก็คิดว่าอ๋อมันคงเป็นแบบ marketing มีงบส่วนหนึ่งไปซื้อแพลนโปรโมท MV ปรากฏว่าไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
นี่คือสิ่งที่แฟนคลับที่เขารักเนี่ยทำให้ กลางกรุงเลยนะถือว่าเป็นของขวัญในการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของเป๊กผลิตโชคนะฮะที่หน้าจอ
ไม่
LED ห้าง Emporium The Emquartier ด้วยนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็มีการฉลองครบรอบวันแต่งงานกับแฟนคลับครบรอบ4 เดือนแล้วค่ะ
แต่งงานกับแฟนคลับ4 เดือนปุ๊บนี่คือของขวัญค่ะ
ค่ะ
ของขวัญครบรอบแต่งงาน
เขาเคยพูดเล่นๆตอนนั้นเขาจดทะเบียนกับแฟนคลับจำได้ไหมที่เขาทำ
เออ โอ้
ใบสมรสอ่ะ
ใบสมรสใช่ไหม นี่คือตอนแรกเกิดใครผ่านไปคิดว่าโอ้สงสัยเขาจะมาห้างนี้ห้างก็เลยโปรโมทให้หรือไม่ก็ค่ายเพลงโปรโมทไม่ใช่เลยนะคะอันนี้แฟนคลับลงขันจ่ายตังค์ให้นะคะซึ่งจะมีการฉายตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงกลางคืนก็คือ 7:30 นจนถึง 4 ทุ่มของตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมโอ้โหเอาอย่างนี้เลยนะคือ 14 วันนะคะถึงขั้นที่เป๊กเนี่ยโพสต์ใน Twitter ของตัวเองว่าโหทำเพื่อกันขนาดนี้เชียวหรอ เป็นเราเราก็แบบปลื้มเนาะ
ก่อนหน้านี้นะนักร้องที่ไปขึ้นบนจอนี้ได้เนี่ย
ใครอะ
ที่เป็นวงเกาหลีก็คือ GOT7
GOT7
GOT7 นะ
อืม
แฟนคลับทำให้
อ่า
นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่แฟนคลับทำให้เหมือนกันแล้วก็เป็นนักร้องไทยก็น่าปลาบปลื้มนะ
จริง
ดีใจกับน้องด้วยเพราะว่าน้องน่ารักมากจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบเราอยากให้คนดีๆแบบนี้ได้แจ้งเกิดบ้างอ่ะซึ่งมันก็เห็นจริงๆนะว่าถ้าคนมีความสามารถต่อให้คุณหน้าตาจะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่คนมีความสามารถยังไงความสามารถก็อยู่กับตัว
ดีใจด้วยค่ะ กลับมาอีกครั้งเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีก เห็นหัวอกนะเห็นหัวอกเขา
หัวอกเลย
หัวอกเดียวกันด้วย
เข้าใจ